ถ้าคุณเป็นมือใหม่ อยากสร้างตัวตนให้ดังทำตามนี้ครับ ข้อที่ 1 หา way ก่อนครับว่าเราจะทำช่องเกี่ยวกับอะไร ไปในทิศทางเดียวนะครับ หรือไปทิศทางที่สอดคล้องก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณสอนตัดต่อวิดีโอ แต่คุณก็ทำ TikTok คู่ได้ คุณสร้างตัวตน แต่คุณก็สอนไลฟ์สดคู่ได้ คุณทำอาหาร แต่คุณก็สามารถทำเครื่องดื่มได้ อะไรที่มันทิศทางเดียวกัน หรืออาจจะเป็นสอดคล้องกัน อันนี้ทำได้นะครับ อันดับที่2ครับลองมาดูซิว่าไอ้ตัวสินค้าและบริการของเราหรือความรู้ความสามารถเราเนี่ยมันไปตอบโจทย์มันไปแก้ปัญหาให้กับใครได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกวิดีโอคอนเทนต์จะต้องตอบโจทย์คนดูนะครับ เพราะไม่งั้นเขาก็ไม่อยากจ่ายเวลาให้กับเราจริงไหมครับ อันดับที่3เนี่ยคุณจะต้องใส่ลูกเล่นและเอฟเฟกต์นะครับที่ TikTok มีให้นะครับ TikTok เขาชอบให้ใช้เพลง ใช้แฮชแท็กของเขาใช้เอฟเฟกต์ของเขานะครับ ข้อถัดมาครับใช้แฮชแท็กที่เป็นกระแสนะครับ และข้อต่อมาครับทำให้ TikTok เนี่ยรักช่องคุณครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณลงคลิปไปเนี่ยถ้าไม่เกิน 2 ชั่วโมงแล้วมีคนมาคอมเมนต์นะหรือไม่กดไลค์หรือกดแชร์เนี่ย TikTok จะเข้าใจว่าคลิปคุณเป็นคลิปที่มีคุณภาพ TikTok จะรักคุณมากเลยครับเพราะว่าคลิปคุณมันมีคุณภาพไงไม่เกิน 2 ชั่วโมงเนี่ยดึงดูดคนดูมาได้ละนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะนำส่งหน้า for you page นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้คนรักเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำคลิปวิดีโอเนี่ยเราอาจจะสร้างคำถามบางอย่างนะครับเพื่อให้คนดูโต้ตอบกับเรานะครับเช่น ใครมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็รอให้เขาเลคคอมเมนต์ดูนะครับเพื่อช่วยกันสร้างมีปฏิสัมพันธ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำทั้งหมดนี้มือใหม่เนี่ยแล้วทำอย่างนี้ต่อเนื่องอย่างน้อย 60-90 วันนะครับเชื่อว่าช่องของคุณก็จะเติบโต แต่ทั้งหมดนี้อย่าลืมนะครับหน้าต้องสว่างชัดเจน และนะทำในปริมาณที่ไม่มากไปไม่น้อยไปครับคือไม่ควรเกิน 4 คลิปต่อวัน ไม่ควรเกิน 3 คลิปต่อวัน อย่างมากสุดคือ 3 คลิปก็แล้วกันนะครับแล้วก็ไม่ควรลงคลิปถี่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามรักษากฎของ TikTok ไว้ด้วยนะครับใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พิมพ์เลยครับว่าเป็นประโยชน์โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ